ลั่นวาจาช่วยเหลือคนตกงาน ท็อป-ณัฐเศรษฐ์ รับพนักงานจำนวนมาก ลั่นวาจาช่วยเหลือคนตกงาน ท็อป-ณัฐเศรษฐ์ รับพนักงานจำนวนมาก ช่วงวิกฤตโควิด-19 ท็อป-ณัฐเศรษฐ์ตั้งมั่นในคุณงามความดี ต้องการช่วยเหลือคนตกงานช่วงโควิด-19 ประกาศเปิดรับพนักงานโรงงานผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ท็อป-ณัฐเศรษฐ์ รายได้ขั้นต่ำ 500 บาทต่อวัน มีหลายตำแหน่งที่ว่างอยู่ พร้อมเป็นกำลังใจให้คนที่หางานสู้ ประเทศของเราขณะนี้เป็นห้วงเวลาที่คนไทยทั้งหลายต้องสู้กับโรคภัย และเศรษฐกิจที่ราวกับล่มสลาย บางธุรกิจจำเป็นต้องปิดตัวลงเพราะแบกรับกับรายจ่ายไม่สมกับรายได้ ลอยแพพนักงานหลายหมื่นชีวิต ไร้การหยิบยื่นความช่วยเหลือจากภาคส่วนที่รับผิดชอบ ต้องหอบเสื้อผ้ากลับบ้านพร้อมความหวังที่หมดไป ล่าสุดนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงอย่างดร.ท็อป-ณัฐเศรษฐ์ พูนทรัพย์มณี ได้ออกมาโพสต์ไอจี ท็อปธนเศรษฐ์ช่วยเหลือคนที่ตกงาน โดยระบุว่า ตอนนี้ผมเปิดรับสมัครพนักงานโรงงานและออฟฟิศหลายตำแหน่งตั้งแต่พนักงานรายวัน ขั้นต่ำ 500 บาทต่อวัน จนถึงผู้ช่วยผู้จัดการและผู้จัดการ โดยสามารถส่งใบสมัครขั้นต้นผ่านทาง QR Code เพื่อลดความเสี่ยงในการเดินทาง และเว้นระยะในช่วงสถานการณ์โควิด เราเข้าใจว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ท้าทายสำหรับใครหลายๆคน ผมหวังว่าบริษัท IPD Packaging จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วย และเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังหางาน และจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการช่วยให้คนไทยมีงานที่มั่นคงในกรุงเทพนะครับ แฮชแท็ก ผมขออนุญาตใช้พื้นที่นี้ในการประชาสัมพันธ์ Facebook IPD Packaging Line HRIPD135 #IPDPackaging #MoreThanPackaging #มองหางาน #หางาน #รับสมัครพนักงานจำนวนมาก ขอขอบคุณภาพแหล่งข้อมูลข่าวนิว18ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ